เสริมน้อยไปไหมครับสำหรับทรูแบงค็อกเลก2
ก็ถือว่าเสริมในตรงที่เราต้องการนั่นเองอย่างกอล์ฟเองเนี่ยก็ตรงตามที่เราอยากได้ก็คือว่ากองหน้าเรามีโมต้าคนเดียวกอล์ฟก็จะมาเป็นตัว เปลี่ยนเกมบ้างหรือลง11ตัวแรกบ้างหรือเปลี่ยน tactical ในการเล่นหน้าคู่บ้างเหมือนที่เห็นในครึ่งหลังอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างวันเดอร์เราเหมือนเราได้นักเตะต่างชาติตัวใหม่กลับมาก็เหมือนเติมต่างชาติเข้ามาคนหนึ่งก็คือวันเดอร์ซึ่งก็จะทำให้ เขาเรียกอะไร tactical การเล่นของเราสามารถปรับได้หลากหลายรูปแบบในการเล่นแล้วก็ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นเตอร์ซึ่งก็ เราต้องการคนที่มาเล่นตรงนี้อยู่แล้วในการที่จะครองเกมหรือช่วย ในมิดฟิลด์ที่ทำให้เกมเราแน่นอนขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ ตรงตามที่เราต้องการคือ3ตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยก็ถือว่า squad เต็มในการที่จะ ซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องกันเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาเราอุ่นเครื่องกัน2ทีมมันเต็มทั้งคู่เลยหมายถึงว่าตัวผู้เล่นไม่ได้ขาดหายเรื่องของ balance ของเกมเลยอย่างเงี้ยก็โอเคครับ3คนก็อยู่ใน squad ที่ เรียกอะไรคุณภาพแล้วกัน